สวนแม่มีอยู่สองต้นสีดำแล้วก็สีเขียวเฮาก็ลองเอาหัวมาเพาะเบิ่งมันเกิดมานี่ลองเอาท่อใส่ลองเบิ่ง 2-3 มื้อเฮาไปถอนยกเบิ่งมันก็งามสิยืดขึ้นยาวแล้วก็สิอวบเพิ่มความใหญ่แล้วก็เพิ่มความสวยงามแซ่บคือกับคนอยู่ในห้องแอร์ถึงว่าสิดำก็สิอวบสิเกลี้ยงสิขาวสิงามนะก็เลยคิดค้นไปแบบนี้คือแม่ได้200กว่าหลุมมีพื้นที่40ตารางวาถ้าคนมาซื้อแม่นี่เพิ่นที่บ่อยากให้แม่ตัดเลยเด้เพิ่นอยากแบกไปนำตลาดให้คนท่วงนะถ้าแม่ค้าซุ้มนั่งอยู่แถวๆนั้นก็จะเห็นที่ว่าโอ้ยมางามแท้โอ้ยท่านอีรอกแม่ยุ่นวะน่ะเพิ่นที่รู้จักทันทีเลยว่าที่เป็นอีรอกแม่ปลูกเที่ยเดียวขายได้ทั้งต้นทั้งหัวโอ้ยดีใจเขาเฒ่าซ้ำนี่เขาเฮ็ดได้ซ้ำนี่เขาก็ภูมิใจแล้วการสร้างรายได้นี่ก็พอสมควรอยู่หนึ่งคือถอนต้นไปขายสองคือจงเอาเมล็ดค่ะสามคือขูดหัวขายค่ะราคาหัวโลละ450เมื่อนั้นก็ขาย20 21โล22โลก็ได้เงินหมื่นอยู่อยู่กินได้แล้วของผู้สูงอายุค่ะ
แม่แนะนำตัวนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ แม่ทองยุ่นอยู่บ้านลาดเหนือค่ะ อำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมิค่ะเป็นเจ้าของสวนอีรอกเป็นอีรอกคันหอกซุปเปอร์ยักษ์เลยค่ะ
จุดเริ่มต้นของการมาปลูกอีรอกครับ
จุดเริ่มต้นนี่คือว่าไอ้สวนแม่มีอยู่สองต้นสองสายพันธุ์นะว่าสีดำแล้วก็สีเขียวค่ะวันนี้แม่ก็เลยว่าเอาพันธุ์ไว้ดูตาก็เลยเอาพันธุ์ไว้เฮาก็ลองเอาหัวมาเพาะเบิ่งเอาหัวมาหั่นหั่นหั่นแล้วก็ไปวางไว้มันก็เกิดดีอีก เอ๊ะมันเป็นยังไงเนาะมันเกิดมานี่ลองเอาท่อใส่ลองเบิ่ง 2-3 มื้อเฮาไปถอนยกเบิ่งมันก็งามใส่ท่อนี่มันก็สิยืดขึ้นยาวแล้วก็สิอวบทั้งที่ว่ามันสิเป็นลำสั้นๆมันก็ต้องลำยาวๆเพราะว่าเรายืดนำท่อเพิ่มความใหญ่แล้วก็เพิ่มความสวยงามแซ่บบัดนี้เอาไปสูบไว้อีกอาทิตย์นึงก็ได้ถอนมันดีด้วยน่ะก็เลยลงทุนให้ลูกไปซื้อไอ้ท่อที่เขาเฮ็ดแตกเฮ็ดหยังแล้วอยู่ของห้างแล้วก็มาตัดที่ท่อไหนมันสั่นเอามาล้นไฟแล้วก็หญ้าออกแล้วก็ไปสูบต่อกันก็คืออยากได้2 เมตรนั่นสิก็เอาสูบต่ออีกมันก็ขึ้นไปอีกแต่ว่าเขาบ่ใส่ท่อนี่ เขาก็สิยาวซ่าแล้วก็บ่สวยบ่งามก็แม่นความจริงอีหลีที่ว่าไปถอดเบิ่งเขาก็งามอีหลี คือกับคนอยู่ในห้องแอร์ถึงว่าสิดำก็สิอวบสิเกลี้ยงสิขาวสิงามนะก็เลยคิดค้นไปแบบนี้ อันนี้เรื่องนี้แม่ก็บ่ทันได้เว้าคนฟังที่ว่าแม่ใส่ท่อใส่หยังเกษตรอำเภอมันมาสวนมาเที่ยวสวนมันก็ว่าอ้าวใส่หยังเป็นท่อซักลาบอยู่แท้มันก็ท่วงว่าเสียละเพิ่นก็เลยถ่ายไปจากนั้นมาหนุ่มแม่นมาถ่าย เพิ่นเห็นตามคลิปตามหยังไปเพิ่นก็ นำมาแต่แล้วบัดนี้เห็นว่าโอ้ยไปเที่ยวสวนอีรอกจั่งซี้เพิ่นก็ว่ามาสี่หมู่ก็พาย่างสี่หมู่แล้วมาห้าหมู่ก็พาย่างห้าหมู่ย่างถอดให้เบิ่งอยู่นี่จนเมื่อยแต่แม่ก็บ่ว่าดอกแม่ดีใจอยู่ว่าเพิ่นมาเบิ่งให้
ครับ
ก็เลยดังไปว่าแม่เนี่ยเอาท่อใส่อีรอกแต่ก่อนนี่คนสิบ่รู้เลยว่าแม่เอาไปขายแม่ก็บ่เว้าให้คนฟังถ้าคนมาซื้อแม่นี่แบกไปเพิ่นสิบ่อยากให้แม่ตัดเลยเด้เพิ่นอยากแบกไปนำตลาดให้คนท้วงนะ ถ้าแม่ค้าซุมนั่งอยู่แถวๆนั้นก็จะเห็นที่ว่าโอ้ยมางามแท้โอ้ยท่านอีรอกแม่ยุ่นวะน่ะเพิ่นสิรู้จักทันทีเลยว่าที่เป็นอีรอกแม่
ปัจจุบันแม่ปลูกทั้งหมดจักหลุมมีพื้นที่ประมาณเท่าใดครับ
คือแม่ได้200กว่าหลุมมีพื้นที่40ตารางวาค่ะมีระยะการปลูกก็ประมาณ30เซนเนี่ยจ้ะห่างกัน30เซนการดูแลก็บ่ยากดอกค่ะเพราะว่าเรารดน้ำไปได้หญ้าก็เอาปกไว้จังซี้เราก็สำบายอยู่
การสร้างรายได้จากการปลูกอีรอกของเรานี่สร้างรายได้แบบใดแหน่ครับแม่
หนึ่งคือถอนต้นไปขายสองคือจงเอาเมล็ดค่ะสามคือขูดหัวขายค่ะราคาหัวโลละ450ค่ะคือแบบหัวได้ราคาดีค่ะเฮาขูดออกจากหลุมนี่เฮาก็ตัดหัวเป็นท่อนๆวางไว้หม้องเก่าปีรุ่นมาก็ได้ขูดขายอีกเพิ่นว่าเจ้าคือขูดหัวมาขายมันสิเบิดนี่จากเจ้าแล้วคือบ่เบิดในสวนแม่คือว่าแม่เฮ็ดสำรองไว้เพราะว่ามันบ่เบิดเป็นดอกเพราะว่าเฮาเอาพันธุ์ไว้แล้วสำรองไว้ซุปีซุปีชั่วที่รอบเบิดซุหม้องแม่ก็สิขึ้นมาขุดหม้องเก่า ขันต้นสิเพิ่นมาสั่งสิก็ คันเป็นกิโลส่งไปไกลแม่ก็ส่งคือกันเมล็ดนี่คือแม่บ่ค่อยขายเมล็ดลางเจ้าก็ว่า20บาทเมล็ด20บาทอยู่แต่ว่าแม่ก็แถมเพิ่นไปมันเป็นเมล็ดถ้าว่าพอถุงแล้วก็คือถุงละ50บาทปลูกเที่ยเดียวขายได้ทั้งต้นทั้งหัว
ปัจจุบันสามารถ ขุดหรือว่ามียอดสั่งจองประมาณเท่าใดครับแม่
เมื่อนั้นก็ขาย20 21โล22โลก็ได้เงินหมื่นอยู่22โลเนี่ยค่าส่งไปประมาณ800นี่เขายังได้เงินหมื่นอยู่แต่กี้แม่อั้นอยู่20โลแต่ว่าเดี๋ยวนี้แม่ก็อั้นไป10โลเพราะว่าถอยลงมาแล้วเมียคนมาไหว
ข้อดีของการปลูกผักอีรอกสร้างรายได้หรือว่าการเฮ็ดเกษตรครับ
โอ้ดีใจคือว่าสู่งานต่อไปเพราะว่าเขามีกำลังใจเขาว่าเขาเฮ็ดได้เขาเฒ่าซ้ำนี้เขาเฮ็ดได้ซ้ำนี้เขาก็ภูมิใจแล้ว เขาได้มื้อละบาทหรือว่าเขาได้มื้อละ2บาทนี่ก็คือของเขา เขาเฒ่าแล้วเขาก็ภูมิใจสิ่งที่เขาเฮ็ดได้นะลูกก็แม่ก็ดีใจอยู่ว่าเพราะว่าแม่การสั่งรายได้นี่ก็พอสมควรอยู่ กินได้แล้วของผู้สูงอายุค่ะ
ช่องทางการติดต่อสวนครับ
การติดต่อสวนนี่ก็คือสวนแม่ทองยุ่นพ่อแดงค่ะอยู่บ้านลาดเหนือค่ะอยู่อำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมิค่ะเบอร์โทรศัพท์ 081-028-4022 ติดต่อแม่ทองยุ่นได้เลยค่ะอยู่สวนแม่ทองยุ่นนี่ละค่ะ